ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนเลยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจุ๊บแจงกันเหมือนเช่นเคยนะคะ และในครั้งนี้เนี่ย หลังจากที่เราทำคลิปเปิดบ้านทั้งหมดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าจะมีห้องหนึ่งที่เรายังไม่ได้พาทุกคนเข้าไปดู เพราะว่าห้องยังไม่เสร็จ ตอนนี้ถามว่าเสร็จหรือยัง ก็ยังไม่เสร็จอยู่ดีค่ะ คือด้วยความที่เป็นบ้านใหม่ห้องใหม่นะคะ เออห้องนี้เนี่ยก็เลยจะค่อนข้างรกนิดนึง เพราะว่าจะมีอุปกรณ์ computer เยอะแยะมากมายเลย ครั้งนี้จุ๊บแจงจะพามาดูห้องทำงานใหม่ของจุ๊บแจงกันนะคะ และที่พิเศษกว่านั้นก็คือเราจะเปิดคอมใหม่โชว์เพื่อนๆด้วยครั้งนี้เนี่ยซื้อคอมมาใหม่แล้วนะคะ เพื่อเอามาทำงาน เอามาทำคลิปหรือว่าเอามาไลฟ์ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะเป็นว่าถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ let's go และนี่นะคะก็คือห้องทำงานของ Jubjang นั่นเองค่ะทุกคนห้องนี้เนี่ยจะเป็นห้องที่ทำการแต่งแล้วก็กันเสียงสะท้อนเรียบร้อยแล้วนะคะ เข้ามาปุ๊บนะคะ ทุกคนจะเห็นตรงนี้เลยสองด้าน ตรงนี้เนี่ยเป็นกระจก ที่เอาไว้กัน ห้องของจุ๊บแจงเองนะคะ หลายคนถามว่ามีไว้เพื่ออะไรจะบอกว่ากระจกตัวนี้เนี่ยเป็นกระจกที่เสริมดวงนะคะ เพราะว่าจุ๊บแจงก็เป็นสายที่ค่อนข้างมูเตลูนิดนึงอะเนาะเขาบอกว่าจะเป็นตัวที่ช่วยกันกระแสก็เลยต้องติดด้านนี้ มุมตรงนี้เนี่ยจะเป็นตู้วางนะคะ ซึ่งจะเป็นตู้ใหญ่ อาจจะเป็นตู้โชว์โมเดลหรือว่ากล่องสุ่มต่างๆ แต่ตรงนี้เนี่ยยังค่อนข้างรกอยู่ อันนี้ก็คือเศษส่วนที่เหลือจากการติดห้อง นะคะ ตรงนี้เนี่ยต้องหาที่เก็บก่อน แล้วก็มีบนดงบันได ที่ใช้สำหรับแต่งห้องต่างๆนะคะยังต้องหาที่เก็บด้วย ส่วนตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะเห็นนะคะ ว่าจะมีถุงอยู่ถุงตรงนี้เนี่ยแหละ ก็จะเป็นอุปกรณ์ชิ้นส่วน computer ของ Jubjang นะคะ ที่วันนี้เราจะมาแกะดูกัน ต้องบอกก่อนนะคะว่าอุปกรณ์ชิ้นส่วน computer ของ Jubjang รอบนี้เนี่ยที่ทำมาก็มูลค่าหกหลัก เดี๋ยววันนี้เราจะได้แกะกันว่าคอมเนี่ยจะสวยแล้วก็แรงขนาดไหน ที่เพื่อนเห็นตรงนี้นะคะ ก็คือคอมใหม่ของเราเอง นี่ยังไม่ได้ทำการแกะใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ วันนี้เราจะมาแกะโชว์กัน ส่วนอันนี้เนี่ยเป็นกล่องดำจาก YouTube ก็ไม่รู้เหมือนกันสินะว่าแบบมันเป็นกล่องอะไร หรือว่าแบบเอาไปใช้ทำอะไรอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาแกะกันด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวพาไปดูห้องก่อน พอมามุมนี้ที่เพื่อนเห็นตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นหิ้งพระของ Jubjang เองนะคะ ก็จะมีพระแล้วก็จะเป็นพระพิฆเนศนะคะ ที่จุ๊บแจงค่อนข้างเคารพแล้วก็บูชาอยู่นะคะ ส่วนตรงข้างล่างนี้อ่ะทุกคนมา ตรงนี้จะเป็นโซนเก็บของถามว่าเก็บอะไรเยอะขนาดนี้ พอเปิดมาปุ๊บรู้เลยขนมของกินเสบียงต่างๆนะคะ ก็คือจะครบครันมากๆ แล้วก็จะมีพวกของสะสมต่างๆด้วยนี่ก็ยังเป็นขนมอยู่นะคะ ทุกคน อันนี้เนี่ยจะเป็นตู้เสบียงตู้ขนม แล้วก็ตู้เก็บของต่างๆอะ พวกนี้จะเป็นพวกสติกกงสติกเกอร์ทั้งหลายที่เรายังไม่ได้เอามาทำคลิปให้ดู แล้วก็จะมีที่เก็บเป็นหมวกหรือว่าเสื้อผ้าชุดต่างๆที่เอาไว้ใช้สำหรับถ่ายงาน stream นะคะ ก็คือใช้เสร็จแล้วก็คือจะออกไปซักข้างนอก พอมาดูมุมนี้นี้เนี่ยเป็นตู้ที่มีความสำคัญกับจุ๊บแจงมากๆนะคะ เพราะว่าเป็นตู้ที่เอาไว้ใช้เก็บของประดับตกแต่งทรงผมต่างๆ แล้วก็จะมีพวกเครื่องสำอางด้วย เรามาดูกันตรงนี้ อันนี้เนี่ยเป็นรูปภาพที่แจงกับปางอะได้ไปอ๋อจะจะดูรูปอะลูกอะรูปนี้เนี่ยจะเป็นรูปที่แจงกับปางไปถ่ายมาด้วยกันนะคะ ตู้สติกเกอร์ครั้งแรกนี่ เอามาด้วยน่ารักไหม อย่างตลกอ่ะ ตอนนี้จะเป็นเครื่องสำอางนะคะ ที่จุ๊บแจงก็จะใช้บ่อยๆ แล้วก็จะมีพวกกล่องที่เอาไว้สำหรับเก็บนะคะ ถึงมันจะไม่เรียบร้อยก็เถอะอะ มันใส่ได้แค่นี้แหละ แล้วก็จะเป็นโซนของ ที่วางปากกา จริงๆแล้วว่าแจงมีปากกาเยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่ายังเอามาไม่ครบ ปากกาก็เลยจะมีอยู่ประมาณเท่านี้เนาะ รักเป็นคนรักปากกาแล้วก็ชอบสะสมปากกามากๆ ส่วนตรงเก๊เนี่ยเข้ามาดูใกล้ๆจะเห็นเลยว่ามันจะมีพวกของประดับตกแต่งผมมากมาย ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ มีเครื่องสำอางอยู่ประปรายด้วย ส่วนข้างในอ่ะทุกคนน่ารักมาก เราจะเอาเม็ดโฟมสีๆมาตกแต่งด้วย เวลาวางอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้แบบเออเหมือนมันมันค่อนข้างล็อกอ่ะ มันจะได้ไม่กิ้งไปกิ้งมานะคะ ก็เอามาไว้ด้วย น่ารัก ใส่ไปทั้งสองด้านเลย อันนี้ก็มีทุกคนดู นี่ก็มี อันนี้ก็มี แล้วก็ชั้นต่อมา อันนี้จะเป็นพวกที่คาดผมต่างๆนะคะ ค่อนข้างรกนิดนึงเนาะ เพราะว่าก็เพิ่งเอามาเนาะ นี่ แล้วก็จะมีโบแบบนี้ ชั้นสุดท้ายก็คือจะเป็นของสะสมของเรา จะเป็นพวกสติกเกอร์ แล้วก็พวก ของแต่งตัวต่างๆที่ยังไม่ได้แกะออกมาใช้นะคะ ก็จะอยู่ในชั้นนี้ ส่วนที่เรานั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นส่วนที่จุ๊บแจงใช้เวลาหนึ่งวันกับมันบ่อยที่สุดก็คือหน้าจอ computer ของเรานั่นเองนะคะ ก็จะมีสองจอแล้วก็เครื่องเคสคอมเนี่ยจะอยู่ข้างล่างนะคะ ตรงนี้เนี่ยจุ๊บแจงจะใช้เวลากับมันเยอะมากๆไม่ว่าจะทำงานนั่งเล่นเกม ดูหนัง live stream หรือทำอะไรก็ตามแต่จะใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้ โต๊ะคอมแจงเอาจริงๆนะไม่ค่อยมีอะไรมากนะคะ ทุกคนก็คือจะมีคีย์บอร์ดเมาส์หน้าจอมีไมค์ที่ใหญ่มาก ใหญ่กว่าหน้าเราอีก แล้วก็จะมีพวกทิชชู่ แอลกอฮอล์ แล้วก็ที่วางของต่างๆ ก็มีประมาณเท่านี้นะคะ นี่คือห้องทำงานของเรานั่นเองแต่ว่ายังไม่หมดแค่นั้น เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาเปิดคอมให้ดูกันว่าคอมเราเนี่ยจะสวยน่าใช้แล้วก็แรงขนาดไหน ไปดูกันเลย คอมใหม่ของเรานะคะ ทุกคนตื่นเต้นจังเลยอะตั้งแต่ซื้อมายังไม่ได้แกะเลยนะคะ แต่ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่า Jubjang อะเป็นคนที่ไม่ได้มีความรู้เรื่อง computer เยอะมากนะคะ ก็คือเอามาเปิดใช้แล้วก็ใช้งานตามปกติ ซึ่งจริงๆแล้วคอมเก่าแจงมีปัญหาตรงที่ว่าเวลาตัดต่ออะถ้าเรากด stop มันจะยังไม่ stop แบบเหมือนสนิทต้องรอสักพักหนึ่งแบบสักวิสองวิอะไรเงี้ย แต่พอเรากดเพื่อ play ก็ต้องรอเหมือนกัน ซึ่งเรารู้สึกว่าคอมเราอะเริ่มช้าแล้วเพราะว่าคอมตัวเก่าอะ ห้าหก ปีแล้วอะตอนนั้นจุ๊บแจงยังไม่ได้มีเงินเดือนที่เยอะขนาดที่จะซื้อคอมใหม่ได้เพราะตอนนั้นยังเป็นพนักงานบริษัทอยู่เนาะตามที่ทุกคนเคยเห็นในคลิป คิว แอนด์ เอ เนี่ยเมื่อก่อนแจงทำงานบริษัทนะคะการซื้อคอมสักเครื่องนึงก็เลยเป็นเรื่องยากแล้วก็ไม่มีความรู้ด้วยประเด็นก็คือรอบนี้จุ๊บแจงไปเอาคอมมาจาก i have cpu นะคะทุกคนคือต้องบอกว่า i have เนี่ยเป็นร้านที่ให้คำแนะนำเราดีมากๆเขาจะถามเลยว่าเราจะใช้คอมทำอะไรเราควรใช้สเปคแบบไหนคือเขาแนะนำได้ทุกอย่างเลยนะคะจนจุ๊บแจงเนี่ยได้คอมตัวนี้มานะคะจาก i have cpu นั่นเองค่ะถ้าใครอยากรู้ว่าบรรยากาศการไปเลือกคอมเป็นยังไงเดี๋ยวจุ๊บแจงจะเอาภาพให้ดูนะคะทุกคนและในตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคนที่เรียกได้ว่าเป็นพี่ชายของจุ๊บแจงนั่นเองนะคะแล้วก็เป็นพี่ชายของคนทั้งเมือง Familiar City ด้วยนั่นก็คือพี่เปาจาก i have cpu ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี Jubjang นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โหเอาอย่างนี้เลยนะ
ใช่
ไปสดๆอย่างนี้เลยนะครับต้องสวัสดี
ค่ะ
Jubjang ด้วยครับผม แล้วก็ยินดีก่อน อันดับแรกต้องยินดีกับหนึ่งล้าน
ขอบคุณค่ะ
หนึ่งล้าน sub แล้ว i have cpu มีแค่แสนหก ขอแบ่งสักสองแสนได้ไหมฮะ
เดี๋ยว เดี๋ยว I have ก็ตามมา
แต่แพ้ก็ตามมา
ใช่ค่ะ
โอเคนะครับ แล้วก็วันนี้ก็คือจะมาเอาคอม
ใช่ค่ะ
ที่ที่ซื้อไปเนาะ
ค่ะ
สเปคโหดมากนะ
คือหนูต้องบอกพี่เปาก่อนว่าหนูเป็นคนที่ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องคอมเลย
คือเล่นเป็นอย่างเดียว
เล่นเป็นอย่างเดียวค่ะไม่รู้เลย
ส stream อย่างเดียวกดกดกด
stream อย่างเดียว
GoPro ได้อย่างเดียวที่เหลือทำไม่เป็นเลย
ใช่ค่ะ ไม่เป็นเลยค่ะ
ที่จริงอ่ะน้องเขาเล่นในเมืองแฟมด้วยนะ แต่พี่เปาไม่เคยเจอเลย
ใช่ค่ะ
ไอ ซี ชื่ออะไรฮะ
เออเจเจกับพีพีค่ะเป็นแฝดกัน
เจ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  พี พีอ๋อ
แต่พี่เปาน่าจะรู้จักพ่อหนู
พ่อหนูคือ
พ่อหนูชื่อป๊าป๊าบ๊อบ
นี่คือลูกสาวใน ไอซี
ใช่ค่ะ
ของบ๊อบ
ป๊าป๊าหนูใช่ค่ะ
พี่ไม่รู้เรื่องเลย ไอ้บ๊อบอะนะ
ใช่ก็พี่เปาอยู่กับแท็กซี่อย่างเดียวอะ
อ๋ออยู่กับอยู่กับต๊อตติใช่ไหมอ๋อ
ใช่
ใช่ครับ พี่ก็เรียกกับต๊อตติ อ๋อ เป็นลูกของบ๊อบ เจเค
ค่ะ
บ๊อบ ดี จี บ๊อบจันทร์อังคาร บ๊อบทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะ
โอ้คนดังอยู่นะ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวไว้เดี๋ยวเราคงเจอกันในเมืองนะครับ ว่าเราว่าจะไปเล่นอะไรกันอะไรประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามครับ เดี๋ยวจะให้ไปดูเครื่องกันอีกรอบหนึ่งว่าเครื่องของน้อง Jubjang นั้นจะเป็นยังไงนั่นเอง
โหดไหมคะพี่เปา
ก็หนักข้ออยู่อ่ะ เจ็ดสิบสองอ่ะ
โอ
เออเจ็ดสิบสอง
้
สามศูนย์แปดศูนย์อ่ะ
ค่ะ
เอาเรื่องอยู่อ่ะ หลักแสนอยู่เหมือนกัน
เพราะว่าตอนแรกอ่ะหนูอ่ะจะมีปัญหาเรื่องการ stream แล้วมันกระตุก
ครับ อ๋อ
เพราะคอมหนูมันค่อนข้างเก่าแล้ว
จำสเปคเก่าได้ไหมจำไม่ได้อยู่ดี
จำไม่ได้ค่ะ
แต่ว่าก็คือเก่าแล้ว หลายปีอายุกี่ปียังหลาย
เก่าแล้วค่ะ ประมาณห้าปีค่ะ
โอ้ถ้าถ้าห้าปีก็สมควรกระตุกครับ
ใช่
นะครับ ดังนั้นเนี่ยเครื่องนี้ก็คือจะเป็นแบบทำให้มัน stream ไหลลื่น พอ stream ไหลลื่นเสร็จปุ๊บ
ค่ะ
คนดูก็จะ happy ตัว
ค่ะ
player เองตัวคนเล่นก็จะ happy
ค่ะ
นั่นเองนะครับ ก็ทำให้แบบ เอฟ พี เอส มันเยอะขึ้น ลดการกระตุกอะไรอย่างนี้ได้เยอะทำให้แบบการเล่นนั้นมีความสุขมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ ถ้าเรามีคอมที่ดี คอมลื่น
ใช่ค่ะ
ก็จะมีแบบความสุขในการเล่นที่แบบมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ยังไงแรงไม่แรงไม่รู้ต้องเจอกันในเกม ถูกต้องไหม
อ่าใช่
อ่ ใช่ ทุกวันนี้ stream ใน YouTube
stream ใน YouTube ค่ะ
โอ้โห
มีแอบไป Twitch บ้าง
แอบไป Twitch บ้างแต่ส่วนหลักส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ใน
นิดหน่อยใช่ค่ะ
YouTube เป็นหลัก
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเค ตอนนี้พี่พี่ก็ตามมาใน YouTube เหมือนกัน พี่ก็เพิ่ง stream ใน YouTube เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่ายิงสองทาง
แต่ตอนนี้พี่เปา stream สองช่องทางนะคะ
ถูกครับ
ก็คือจะมีใน Twitch ด้วย
Twitch ด้วย
แล้วก็ YouTube ด้วยใช้ชื่อ
ใช่ครับก็คือช่องเดียวกัน
I have cpu เหมือนกัน
ทุกอย่างเป็น i have cpu หมดทั้งเว็บไซต์ทั้งที่จริงแล้วมีหลายช่องทางมากเลยนะ
โอเคค่ะ ค่ะ
เว็บไซต์ Fanpage
เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ได้ใต้
Lazada Shopee TikTok Instagram Twitter Blockdit
description โอ้โห ดูยังไงหมดพี่เปาหนูดู YouTube ไปเลยหนูก็เหนื่อยแล้วเนี่ย
<laughs> มี มีทุกช่องทางครับที่เป็น i have cpu แล้วกัน
ค่ะ
เนาะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูเครื่องจริงดีกว่า
ได้ค่ะ
ว่าเครื่องนั้นมันจะหน้าตาเป็นยังไงโอเคครับ
ค่ะ
ไปดูกันเลยฮะ
ไปดูกันเลย
โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่บนชั้น สี่ แล้วของ i have cpu เหนื่อยไหม
เหนื่อยมากค่ะ
หอบก่อนไหมหายใจก่อนนะครับ ซึ่งอันนี้พี่บอกก่อนนะครับว่ามันเป็นกล่องใหม่
ค่ะ
กล่องใหม่จาก i have cpu
อันนี้ก็คือ unbox เลย
unbox เลย ซึ่งเครื่องนี้เป็นเครื่องที่ประกอบที่นครนายก
อ๋อ
แล้วก็เอามา ซึ่งยังไม่ได้ยังไม่ได้เขาเรียกว่าอะไร
ค่ะ
ยังไม่ได้แกะให้ใครเห็นเลยว่างั้นเถอะ แล้วนี่เป็นกล่องใหม่ ไม่ใช่กล่องเหล้าหงทองนะ มีคนบอกเบิ่งเบิ่งกล่องเหล้าหงทอง
ไม่เห็นเหมือนโลโก้จะสวย I have cpu เนี่ย
สวยไหมสวยไหมกล่องใหม่สวยไหม
สวยค่ะสวย
อันนี้ลงทุนมากเลยนะ เรียบร้อยครับ ตอนนี้เครื่องของ Jubjang ก็อยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ ตรงนี้
ตื่นเต้น
น้อง น้องยังไม่เห็นข้างหน้านะ เอาจริงๆ น้องยังไม่เห็นข้างหน้าเลยว่าข้างหน้ามันเป็นยังไง แล้วก็ยังไม่ได้เปิดเครื่องด้วย
ค่ะ
แสนแปดพันครับเครื่องนี้ครับ
โอ้
เอาละพร้อมยังมาดูข้างหน้าไหม
พร้อมค่ะ
มาดูข้างหน้า
ตื่นเต้นอ่ะ
ดูข้างหน้าเนี่ยครับเชิญครับ
I have cpu
<laughs> เป็นแผ่นเป็นแผ่น plate ที่พี่ทำให้ให้นั่นเองนะครับ
มีตรงนี้ด้วย
ซี พี ยู เรียกได้ว่าน่าจะสุดของค่ายฟ้ากันเลยทีเดียว
ค่ะ
ซี พี ยู Intel ตัวนี้
ไอเก้า
ขอบคุณ Intel ด้วยนะครับ อันนี้นะครับ Intel Core ไอ เก้า สิบสอง เก้าร้อย เค ตัวนี้คือตัวที่ดีที่สุดของ แอล จี เอ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ตอนนี้นะ คือถ้าใครเล่นคอมจะรู้เลยว่าตัวนี้คือมันหายากแล้วมันก็แรงมากๆด้วยนะครับ
มีแต่คนอยากได้
มีแต่คนอยากได้ใช่นี่คือ แอล จี เอ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ครับ
ค่ะ
สิบหก core ยี่สิบสี่ thread แบ่งเป็น แปด core สิบหก thread ใน P core คือ Performance Core E core คือ แปด core แปด thread รวมกันเป็นปุ๊บ สิบหก core ยี่สิบสี่ thread ไอ เก้า
ค่ะ
ไอ เก้า ไม่พอครับ gen ล่าสุดคือ gen สิบสอง ด้วย นี่คือตัว ซี พี ยู ครับ มาถึงเมนบอร์ดครับ ก็จะเป็น Gigabyte แซด หกเก้าศูนย์ ตรงนี้ Gaming X ดี ดี อาร์ โฟร์ ซึ่งเป็นเมนบอร์ดที่รองรับ พี ซี ไอ อี Gen ห้า เลยฮะ แต่ว่ายังเป็น RAM ดี ดี อาร์ โฟร์ อยู่ เพราะว่า RAM ดี ดี อาร์ ห้า นั้นยังขาดตลาด
ค่ะ
นี่คือ แซด หกเก้าศูนย์ ครับ ชิปเซ็ตตรงนี้ บอร์ดสวยเห็นไหม
สวย
เมนบอร์ดตรงนี้จะมี อาร์ จี บี ตรงนี้ RAM สามสิบสอง กิก นี่คือ RAM จาก Zotac ตัว Moab ครับ การ์ดจอจะเป็น Aorus ครับ ตัวนี้แหมรู้ด้วยนะการ์ดจอตัวไหน
<laughs> ตัวนี้ตัวนี้
การ์ดจอคือ GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ซึ่งอย่างที่บอกฮะ น้องเองใช้แค่ FiveM ก็ส่วนมากไหม
ใช่ค่ะ
เหลือ เหลือมาก เอาไปเล่น โฟร์ เค ยังเหลือเลย สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ครับแรมแปดกิก
ปรับได้สุดเลย
สุด มันมีเพิ่มความเสถียรภาพให้กับตัวเครื่องตัวการ์ดจอได้เยอะพอสมควร ที่สำคัญที่สุดคือ Heat Sink มันใหญ่มากก็คือตัวระบายความร้อน ตัวการ์ดจะหนา มี backplate ตรงนี้สกรีน Aorus เห็นไหมฮะตรงนี้
ค่ะ
พี ซี บี เป็นแค่นี้ ตัวนี้จะเป็นตัวที่จะเจาะไว้เพื่อให้มัน Air Flow ระบายความร้อนผ่าน โหดกว่านั้นคือมันมีจอ
ตรงนี้
ใช่ มีจอเห็นไหมครับ มันจะโชว์ว่าการทำงานเนี่ย อย่างพัดลมหมุนกี่รอบ อย่างเงี้ย fan speed กี่ อาร์ พี เอ็ม วี แรม clock กี่เมกะเฮิรตซ์หรือ วี แรม usage คือใช้ไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ มันจะรายงานตลอด Power Supply นี่คือตัวจ่ายไฟก็สำคัญ Thermaltake Tough Power พี เอฟ วัน แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus Platinum นี่คือ แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ ถอดสายได้หมดทุกเส้น ตัวเคสเป็น Lian Li Lancool ทู นะ ใช่ครับ จะเป็นสีดำอย่างนี้ครับ
มีไฟข้างหน้าด้วยสวยมาก
สีดำ มีไฟข้างหน้า อาร์ จี บี อย่างนี้ จะมีไฟข้างหน้าแบบเรียบๆอ่ะ ไฟไม่เยอะ ตัวนี้จะทึบ จะมีไฟแค่ตรงนี้
ค่ะ
นะครับ รวมถึงตรงนี้เจาะรูไว้เพื่อให้เป็นพัดลมดูดอากาศด้วย ให้ให้อากาศเนี่ยไหลเข้าไปตรงนี้
ค่ะ
ข้างล่างเป็น Drive Bay ชุดน้ำจะเป็น Cooler Master Master Liquid เอ็ม แอล สามหกศูนย์ ตัว Illusion ก็คือเอาอยู่อยู่แล้ว เพราะว่านี่คือ เอ็ม เอฟ หนึ่งสองศูนย์ Cooler Master Master Fan พัดลม สาม ตัว ตัวบล็อกเป็น อาร์ จี บี ตรงนี้จะเป็นอะคริลิกทั้งหมด คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวบล็อกจะเป็นใสหมดแล้วครับ เป็นอะคริลิกใสหมดเลยนั้นทำให้ทำให้โชว์การบล็อกให้สวย เอ่อ บล็อกของ CPU ให้มันสวยงามตรงนี้นะครับ
ค่ะ
Storage ที่เอาไว้ลงเกมอะ ได้สี่ได้ดีอะเนาะ
ค่ะ อ๋อคือตัวนี้
นี่คือดับเบิลยู ดี Black ใช่ครับ เป็น Storage เป็น เอ็น วี เอ็ม อี เอ็ม ดอท ทู ครับ เป็น ดับเบิลยู ดี Black เอส เอ็น เจ็ดห้าศูนย์ เอส อี ครับ ขนาดความจุ หนึ่ง เท
คือแจงอะเวลาไปซื้อเองอะไรอย่างเงี้ยมันบางทีเขาก็จัดไม่ค่อยตรงตามสเปคที่เราต้องการเท่าไหร่อะไรเงี้ย
ครับ อือหืออือหือ
เพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยากซื้อคอมดีๆนะคะแล้วก็มีคนที่คอยให้คำปรึกษาต้องมาที่
I have cpu yep.
i have C U ค่ะ มาหลังจากที่เราไปดูบรรยากาศกันแล้วเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะคอมกันเลยดีกว่านะคะโอ้ยตื่นเต้นนะเราจะมีคอมใหม่ใช้แล้วว่าทุกคนห้องทำงานใหม่กับคอมใหม่เป็นอะไรที่เข้ากันมากๆนะคะขออนุญาตกรีดก่อนและนี่นะคะเราก็มาเปิดคอมใหม่ให้ดูเรียบร้อยแล้วนะคะแสงสวยแล้วก็สเปคเนี่ยเทพมากๆแรงมากๆนะคะรับรองว่าต่อไปนี้เนี่ยการทำงานของแจงไม่ว่าจะเป็นการอัดเกมการตัดต่อการ live stream เนี่ยทำได้แบบลื่นมากๆเลยนะคะอีกอย่างหนึ่งที่เราไม่ได้แกะก็คือนี่เลยนะคะกล่องดำจาก YouTube หลายคนก็คงเดาได้แล้วแหละว่าในนี้เนี่ยจะมีอะไรแต่ว่าจุ๊บแจงก็อยากจะมาเปิดให้ทุกคนได้ดูกันก่อนนะคะเดี๋ยวขออนุญาตแกะให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยเนาะอึ๊บเห็นพร้อมๆกันนะคะเพราะว่าจุ๊บแจงยังไม่เห็นเลยโอ้โหสวยมากยังเปิดมาปรึ๊บนี่อันนี้เนี่ยก็คือโล่ทองของเรานะคะทุกคนนี่ก็จะเป็น ความยินดีที่ทาง YouTube ให้แจงมานะคะอุ้ยทุกคนมือสั่นน่ะ ดีใจมากๆเลยอะ แล้วก็จะเป็นโล่ทองของเราด้วย ตั้งแต่เอามา ตั้งแต่ได้มาเนี่ยยังไม่ได้สัมผัสเลยนะคะทุกคน โห ดีใจอะ มีนี่ด้วยนะคะ มีชื่อเราอยู่ด้วย เป็นช่องของเรา Jubjang Ch นะคะ ฉลอง หนึ่งล้าน Subscribe ครับทุกคน และนี่นะคะก็คือทั้งหมดที่จุ๊บแจงมารีวิวในวันนี้นะคะ ก็คือจะเป็นโล่ฉลองครบ หนึ่ง ล้าน Subscribe ของเราเองนะคะ ห้องทำงานใหม่ แล้วก็ซื้อคอมฉลอง หนึ่ง ล้าน Subscribe และห้องทำงานใหม่ของพวกเราด้วยนะคะ ยังไงก็ต้องขอบคุณทาง i have cpu จริงๆนะ เพราะว่าถ้าไม่มี i have cpu เนี่ยจุ๊บแจงก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าแจงจะจัดสเปคให้ตัวเองได้ยังไง แล้วก็มีความรู้สึกว่าเขาอะเข้าใจคนที่เป็นสายเกมเมอร์มากๆ เข้าใจคนที่เป็นยูทูบเบอร์หรือว่าทำคอนเทนต์ live stream ต่างๆ มากๆนะคะ ใครที่สนใจอยากจะ live stream ทำคอนเทนต์หรือว่าหาคอมดีๆ สักเครื่องหนึ่งเอาไว้ทำงานหรือว่าไว้ใช้เล่นเกมเนี่ย ไปที่ i have cpu ได้เลยนะคะ รับรองได้เลยว่าเพื่อนๆ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ งั้นสำหรับวันนี้เนี่ยจุ๊บแจงคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับ Jubjang ด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ เวลาที่จุ๊บแจงลงคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาด มีการแจ้งเตือนและสามารถเข้ามาดูกันได้แบบทันทีทันใดก่อนใครเพื่อนกันไปเลยนะคะ ส่วนครั้งนี้ Jubjang กับโล่ทองแล้วก็คอมใหม่ห้องทำงานใหม่ของ Jubjang เนี่ยคงต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า ส่วนจะเป็นคลิปอะไรนั้น อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เฮ้ยดีใจจังคอมใหม่สวยจัดจัดๆอืม